การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของหมูแดงค่ะ ไม่ยอมนั่งที่ธรรมดาค่ะ Landing แล้วค่ะ ไม่ไม่มีอะไร นะ ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว
พระสงฆ์นิกรต่างปลาบปลื้มปีติไปตามๆกันค่ะ หลังจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ได้รับสุนัขหรือว่าเจ้าหมูแดง ฮาจิโกะแห่งเมืองโคราช รับไว้ในพระอุปถัมภ์ ซึ่งล่าสุดทางเพจกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมกับคลิปค่ะ ขณะพาเจ้าหมูแดงขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกลับเชียงใหม่ ทางเพจได้โพสต์ข้อความระบุว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พาหมูแดงขึ้นเครื่องบินครั้งแรกกลับเชียงใหม่ รับสั่งความว่า ครั้งแรกกับการขึ้นเครื่องบินของหมูแดง วิบากเล็กน้อย นางตื่นเต้นเกินไปนิด ให้อุ้มไว้ ความตุ้ยของนาง แม่พยายามอุ้มไว้ ไหลลื่นหลายรอบ แต่สุดท้ายก็ชมวิวชิลๆ สไตล์หมูแดงจ้า
การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของหมูแดงค่ะ ไม่ยอมนั่งที่ธรรมดาค่ะ ก็เลยต้องนั่ง low seat แบบนี้นะโอ๊ย แล้วแม่ก็รัดเข็มขัดไม่ได้โอ๊ย นี่คือทับแม่อยู่นะคะ แม่ต้องเกาะให้แน่น รัดเข็มขัดไม่ได้ด้วย แล้วเครื่องกำลังขึ้น เชิดหัวขึ้นก็ทับแม่แบบนี้ค่ะ แม่ต้องจับไว้ค่ะ นี่กำลัง balance น้ำหนักแบบใช้เท้ายันมาก เพราะว่า เขาเอียงมาทับแล้วหนักมาก สบายใจเฉิบ หนูไม่เคยนั่งตรงนี้เลย นี่นี่ไม่รัดเข็มขัดด้วย รัดไม่ได้ ต้องคอยจับลูกไว้ Landing แล้วค่ะ ไม่ไม่มีอะไร นะ ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว เนี่ย
สุกแน่
โอ้แม่นะเนี่ย นี่นี่นี่เราจะแตะถนนแตะรันเวย์แล้วค่ะ นิ่งๆนะคะดู ถึงเชียงใหม่แล้ว บ้านเราแล้วเนาะ โอ้โห
แล้วถึงแล้ว
แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะกระแทก
สำหรับเจ้าหมูแดงสุนัขผู้ซื่อสัตย์ฉายาฮาจิโกะแห่งเมืองโคราชก็โด่งดังมาจากคลิปไวรัลค่ะ ที่มีการนอนรอเจ้าของอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าของนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เรื่องราวของหมูแดงถูกพูดถึงเป็นข่าวโด่งดังเมื่อช่วงต้นปีค่ะ โดยคลิปของเจ้าหมูแดงสุนัขหน้าร้านสะดวกซื้อตลาดย่าโมโคราช รอเจ้าของอยู่ที่เดิมมานานเป็นเดือนๆได้เจอเจ้าของแล้ว แต่สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง โดยเจ้าของโพสต์ได้โพสต์ระบุข้อความในตอนนั้นบอกว่า น้องนั้นไม่รู้ว่าเจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว น้องมารอทุกวัน และพ่อของน้องเสียชีวิตไปแล้ว น้องมารอเจ้าของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอมาเป็นเดือนแล้วสงสารน้องมาก ซึ่งเจ้าหมูแดงก็จะมารอเจ้าของที่หน้าเซเว่นทุกวันเลยนะคะ เจ้าของก็จะอยู่ตรงนี้ แต่เจ้าของได้เสียไปแล้ว น้องมารอเจ้าของรอเป็นเดือนโดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาสงสารเจ้าหมูแดงนะคะ และก็สอบถามเจ้าของคลิปว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือน้องแล้วหรือยัง กระทั่งต่อมาค่ะ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ได้รับไว้ในพระอุปถัมภ์และนำกลับไปเลี้ยงที่จังหวัดเชียงใหม่ พสกนิกรต่างปลาบปลื้มปีติไปตามๆกัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ